น้ำจิ้มคีโตเลยจ้ะ เน้นๆ นี่เลยใส่เป็นแกลลอนแบบนี้เลยจ้ะ น้ำจิ้มคีโตละแม่เอ้ย ช่วงนี้รู้สึกว่า หุ่นตุ้ย อร่อย สูตรนี้ ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ แซ่บ ตัวนี้เป็นสูตรสอง จิ้มตะกร้าแล้วไปตรงกลาง หุ่นเสียๆ ช่วงเนี้ย หากินอีหยังที่มันแบบบ่มีแป้ง บ่มีน้ำตาลเนี่ย เส้นบุก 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 นี่เลย ไข่ เห็ดเข็มทอง เป๊ะเวอร์